คอมเมนต์นะคะมันค่อนข้างรุนแรงเหมือนกับว่าขออนุญาตนะคะคือดอกฟ้ากับหมาวัด
อ๋อ เฮ้ยผมก็ยอมรับนะผมเป็นหมาวัดนะ <laughs> คือเขาดูสูงมากอะครับดูสูงมากแล้วเราแบบโอ้โห ธรรมดาธรรมดามากๆครับ
รู้สึกเสียใจไหมกับสิ่งที่มันเกิด
ใช่ไม่เสียใจไม่เสียใจเลย
รู้สึกขอบคุณมากๆเลยค่ะคือคุณแพทให้สัมภาษณ์ดีมากแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งมากค่ะ
จริงๆได้เคยเจอกันบ้างอย่าง
คือ ไม่เคยเจอกันเลยค่ะสักครั้งเดียวเลยค่ะแล้วก็รู้สึกเหมือนคุณแพทเหมือนกันค่ะว่าก็งงๆเหมือนกันว่ามาเชื่อมโยงกันได้ยังไงหมายถึงว่าดูไม่ดูอยู่กันคนละวงการคือนักร้องกับนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า สุดท้ายเราถึงไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดมันสร้างความสุขให้กับคนอ่านข่าวหรือคนดูก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ
คนก็อยากเห็นเราเล่นละครคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้ต้องแล้วแต่คุณแพทจะให้เกียรติมาเล่นละครไหมคะ
มีคอมเมนต์มาว่าเป็นเหมือนดอกฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออีกมุมหนึ่งที่ใครเขาโดนโจมตี
อุ้ยเอาว่าไม่ว่าจะกับคุณแพทหรือกับใครก็ตามเราก็ไม่อยากให้คิดแบบนั้นนะคะ
ครับส่วนตัวพี่แอฟพี่วิกกี้ก็ทำ